เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าแกล้งคุณครูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดพลาดในการทดลองปุ๊บวิญญาณก็จะถูกปลดปล่อยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นวิญญาณตัวเนี้ยจะเข้าใครก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีคนฟังนะครับ
นั่งตัวตรง
นักเรียนวิญญาณตัวนี้ก็จะดื้อออกมานะครับ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นใครที่มีพระนะครับ เอาพระเข้าไปข้างในเสื้อนะครับ อย่าให้มาเห็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่าเขาเรียกว่านะค่ารับใช้ของคุณครูนะครับ จะตกใจนะครับ เดี๋ยวครูจะเรียกนะครับ อ่าขอตั้งจิตนะครับอับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยอ้าวไปไหนแล้วอับดุลอับดุลเอ้ย
เอ้ย
โอ้อับดุลยังอยู่หรือว่าไปแล้ว
อับดุลยังอยู่ที่นี่แหละยังไม่ได้ไปไหน
อ๋ออะไปได้ครับ เอากระดานนั้นมาให้หน่อยครับ เอากระดานนั้นมาให้หน่อยอ่า เอากระดานนี้มาหน่อยเนาะแล้วมันต้องการคนมายืนจับด้วยก็ดีเนาะอ่ากระดานจะล้มหืมมันตั้งไว้ ตั้งไว้เนาะอะจับให้คุณหน่อยก็ได้ อยากได้เสางามมาถือสองข้างอะเอาไปได้
เอ้ย
ไปไหน ยิงรู้จัก
รู้
ชายรู้จัก
รู้
คนดวงดียังมีอยู่
ฮะ
คนดวงดียังมีอยู่แถวนี้ไหม
อีหยังบอก
คนดวงดียังมีอยู่ไหม
มี
คนหน้าตาดีมีไหม
ทำไมกัน อ่ะอยู่ตรงนี้แหละอับดุลนี่แหละ
อับดุลเลยอับดุลเลยทำอะไรตอบได้
ได้
ยิ้มรู้จัก
ดู
อ่า เดี๋ยวจะให้ทายนะอะนักเรียน ลองเลือกช่องนี้อย่าให้อับดุลรู้นะหนึ่งช่อง เดี๋ยว มาเลือกช่องก่อนหนึ่งช่อง อย่าให้อับดุลรู้เด็ดขาดเราจะเลือกช่องไหน
อ่าเลือกเลือกเลือก
อันนี้เหรออะอับดุลได้
เอ้ย
อะเลือกแล้ว มาดูซิเด็กๆเขาเลือกช่องไหน
ให้อับดุลไปเลยใช่ไหม
มาเลยมาเลย
มาแล้วอับดุลมา
อะเด็กๆเลือกช่องนี้ใช่ไหม เด็กๆเลือกช่องนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ เด็กๆเลือกช่องนี้ใช่ไหม
ไม่
เด็กๆเลือกช่องนี้ใช่ไหม
ใช่
เออนักเรียนไม่ต้องตอบนะ.
แล้วเดี๋ยวอับดุลจะตอบเอง ว่าเมื่อเราเลือกช่องไหน จะดูว่าอับดุลตอบถูกไหม
อย่าบอกอับดุล
หนึ่ง
อ่ะเชิญอับดุลไปที่ก่อนแป๊บหนึ่ง
อย่าบอกอับดุลที่ล่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่อย่าบอกอับดุลเด็ดขาดนะอะไรตอบได้
ได้
เอาเชิญ
อ่ามาแล้วคุณมาแล้ว
ใช่ช่องนี้ไหมอับดุล
ไม่
ช่องนี้ไหม
ไม่
ช่องนี้ไหม
ไม่
ช่องนี้ไหม
ใช่
เอ๊ะทำไมอับดุลตอบได้
ทำไมอับดุลรู้อะ
เออทำไมรู้